สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ต เป็นเพื่อนให้ความรู้ทางการแพทย์ครับ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของลองโควิด ครับว่ามันคืออะไร รักษาอย่างไร แล้วก็มีวิธีป้องกันอย่างไรนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้มาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งอาการนี้เนี่ยมันจะเกิดตามหลังจากที่เราป่วยเป็นโควิดนะครับ โดยคำว่าลองโควิดเนี่ย มันมีหลายชื่อมากเลยนะครับ บางครั้งก็อาจจะใช้คำว่าเป็นภาวะตามหลังการติดเชื้อโควิดนะครับ หรือก็คือ post covid condition นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะพบตามหลังผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดนะครับ แล้วก็พบว่าอาจจะเป็นอาการที่เกิดขึ้นมาใหม่ หรือเป็นอาการที่เคยเป็นอยู่ขณะเป็นโควิดหายไปแล้ว และกลับมาเป็นซ้ำนะครับ หรือว่าอาการเนี่ยไม่ดีขึ้นเลยตั้งแต่เป็นโควิดจนผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วอาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ เป็นต่อเนื่องมาเรื่อยๆ พวกนี้เนี่ยอาการก็คือจะเป็นเกิน 4 สัปดาห์ นับจากวันที่เราตรวจว่าเป็นโควิดนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่เกิน 3 เดือนนะครับ ซึ่งไอตัวลองโควิดเนี่ยครับ เกิดได้แม้ผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยจะติดเชื้อแล้ว ตอนที่ติดเชื้อตอนแรกไม่มีอาการเลย หรืออาการน้อยมาก ก็จะยังเกิดตัวลองโควิดได้นะครับ แต่ เวลาเราเจอภาวะลองโควิดเนี่ย คุณหมอที่เป็นหมอที่ตรวจรักษาเราเนี่ย ก็จะต้องแยกว่า เอ๊ะ มันเป็นการติดเชื้อซ้ำหรือเปล่านะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เราก็แนะนำว่าถ้าเราติดเชื้อมาไม่เกิน 3 เดือนเนี่ย ก็คือไม่แนะนำให้ตรวจ RT-PCR ซ้ำนะครับ แต่ยกเว้นว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าเกิน 90 วันไปแล้ว แล้วเรามีอาการทางระบบหายใจนะครับ เราก็อาจจะมีการตรวจซ้ำนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ในการวินิจฉัยว่า เอ๊ะ เราจะเป็นการติดเชื้อซ้ำเกิดขึ้นมาใหม่ระหว่างนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้คุณหมอที่เขาดูแลรักษาเราเขาก็จะดู ว่าเราเข้าได้กับการติดเชื้อซ้ำหรือเปล่านะครับ ก็จะดูค่าทั้งอาการ แล้วก็ดูผล RT-PCR แล้วก็ดูระยะเวลานับจากที่เราติดเชื้อครั้งแรกด้วยนะครับ โดยสาเหตุเนี่ยเขาบอกว่าไอตัวลองโควิดเนี่ยพบได้ 10 ถึง 87% ทั่วโลกเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ว่าเอ๊ะทำไมมันมีพบน้อยพบมากเนี่ย เยอะแยะมากมายเลย เพราะเกิดจากตอนแรกเนี่ย ในการวินิจฉัยภาวะนี้เนี่ย มันยังไม่เป็นที่ยอมรับกันนะครับ บางประเทศก็ใช้ แนวทางอย่างหนึ่ง ประเทศไทยก็อาจจะใช้อีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเลยทำให้แต่ละประเทศพอหาอุบัติการณ์ว่าเอ๊ะมันมีจำนวนคนที่เป็นภาวะนี้เท่าไหร่เนี่ย มันก็เลยดูแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับ ส่วนสาเหตุที่เกิดโรคนี้อันเราก็ยังไม่ทราบสาเหตุชัดเจนนะครับคือในการโควิดเนี่ยถึงแม้มันจะเกิดมา 2 ปี 3 ปีได้ละ ซึ่ง แต่จริงๆแล้วเราก็ยังเข้าใจมันไม่ทั้งหมดนะครับ เราคิดว่าภาวะลองโควิดเนี่ยสาเหตุคาดว่าอาจจะเกิดจาก 1 คือตัวไวรัสเองที่มา ติดเชื้อในร่างกายของเรานะครับ หรือ 2 เป็นระบบภูมิคุ้มกันของเราเองที่มันสร้างขึ้นมาเพื่อต่อต้านเชื้อโรค แล้วมันก็มีทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายของเราตามมาทีหลังนะครับ หรือที่เราเคยได้ยินว่า มิส A ก็สำหรับการอักเสบที่เกิดในผู้ใหญ่ มิส C ก็สำหรับการอักเสบที่เกิดในเด็กนะครับ หรืออันที่ 3 ส่วนหนึ่งเกิดจากการเจ็บป่วย หนัก แล้วก็ยาวนาน หรือต้องนอนโรงพยาบาลนานๆ กลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะมี ภาวะเกี่ยวกับการใส่ท่อช่วยหายใจนานๆ มีหลอดลมที่คอตีบได้ หรือว่ามีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงจากการที่นอนโรงพยาบาลนานๆ หรือเกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยไม่ได้ขยับตัวเลย นอนโรงพยาบาลเป็นเดือนเลยอย่างเงี้ย พวกนี้ก็ทำให้มีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงตามมาได้นะครับ เกิดจากการที่ไม่ได้ใช้งาน ความเสี่ยงเนี่ยเราพบว่า ในเรื่องของลองโควิดเนี่ยอาจจะพบมากในผู้หญิงนะครับ อายุมาก อ้วน มีโรคประจำตัวนะครับ หรือว่าตอนแรกที่มาถึงโรงพยาบาลเนี่ยอาการเยอะรุนแรงมาก กลุ่มนี้เราพบว่ามีโอกาสที่จะเป็นลองโควิดได้สูงขึ้นนะครับ อวัยวะใดบ้างที่มีผลเนี่ยเราพบว่าจริงๆแล้วก็แทบจะทุกระบบในร่างกายเราเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่สมองระบบประสาท ระบบหลอดเลือดและหัวใจนะครับ ระบบทางเดินหายใจเนาะ แล้วก็ผิวหนัง ต่างๆอาจจะมีผมร่วงนะครับ พวกการปัสสาวะหรือว่าระบบสืบพันธุ์ พวกนี้มีผลหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นทีละระบบนะครับ เราพบว่าอาการที่พบบ่อยเนี่ย 6 อันดับแรกเนี่ยจากกรมการแพทย์เขาก็รวบรวมมานะครับ ก็พบว่าอ่อนเพลียเนี่ยพบมากที่สุดนะครับ อาการแรกคืออ่อนเพลียพบได้ 47% นะครับ แล้วก็มีนอนไม่หลับนะครับ ประมาณ 36% เนาะ หลงหลงลืมลืมจำไม่ค่อยได้ พวกนี้ 24% ผมร่วง 22% วิตกกังวล 22% แล้วก็หอบเหนื่อยนะครับ ประมาณ 22% อันนี้เป็นอาการที่พบบ่อยนะครับ ในลองโควิด คราวนี้อาการตามระบบเนี่ยเราก็พบว่าอย่างในระบบสมองนะครับ ก็มีโรคหลอดเลือดสมองได้ ที่ผมแดงๆไว้เนี่ยก็คือเจอคนไข้นะครับ ที่เป็นแบบนี้ได้เยอะเหมือนกัน นะครับ มีเรื่องของโรคหลอดเลือดสมอง การรับกลิ่นและรสยังบกพร่องนะครับ นอนหลับผิดปกติ นึกคำพูดไม่ออก หลงลืม ปวดศีรษะนะครับ มีอาการอ่อนแรงแล้วก็ชาตามตัวนะครับ ก็ที่ผมดูแลมาเนี่ยช่วงที่ตอนเดลต้าระบาดเนี่ยมีผู้ป่วยบางรายที่รักษาหายกลับบ้านไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าประมาณ 1 เดือนถัดมาเนี่ยเขาก็มาด้วยแขนขาครึ่งซีกอ่อนแรงนะครับ ก็ไปตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเนี่ยก็พบว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งอายุเขาเนี่ยประมาณ 30 กว่าๆเท่านั้นเอง ก็เจอหลายรายนะครับ บางรายก็มีเส้นเลือดดำอุดตันในสมองนะครับ ซึ่งภาวะนี้ก็ถือว่าน่ากลัวอาจจะทำให้เกิดการทุพพลภาพในอายุน้อยๆได้นะครับ อันที่2ถ้าเป็นเรื่องของหัวใจเนี่ยเราอาจจะพบเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับ หัวใจวาย เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ มีการเปลี่ยนท่าทางแล้วหน้ามืดจะเป็นลมนะครับ รวมทั้งหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยในผู้ป่วยหนักเนี่ยในช่วง ผู้ป่วยหนักเราพบตอนเดลต้าเนี่ย ตอนนั้นที่ผมดูคนไข้เนี่ย ก็พบว่าคนไข้ส่วนหนึ่งเนี่ย มีหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ อาจจะเป็นหัวใจห้องบนที่มันเต้นผิดจังหวะไม่สม่ำเสมอ หรือหัวใจเต้นช้าผิดปกตินะครับ ปกติหัวใจเราเต้น 60-100 ครั้งใช่ไหมครับ คนที่เป็นโควิดเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยจะลงไปเต้นเหลือประมาณ 50 ครั้ง 40 ครั้งอะไรครับ บางคนก็มีอาการ บางคนก็ไม่มีอาการ บางคนก็มีใจสั่น ความดันต่ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็ต้องได้รับการรักษานะครับ อันนี้เป็นอาการที่เกิดขึ้นตอนที่ติดโควิดนะครับ เรื่องของตัวปอดเองเนี่ยบางคนก็จะมีอาการทางหลอดลมที่อาจจะไวต่อสิ่งกระตุ้น อาจจะมีอาการไอนะครับ คือหายจากโควิดแล้วก็ยังมีอาการไอมีเสมหะได้อยู่นะครับ บางคนก็เป็นโรคปอด อาจจะเป็นพังผืดในปอดนะครับ หรือว่าเป็นโรคปอดที่เกิดตามหลังการติดเชื้อโควิดได้นะครับ ที่ตรงเนื้อปอดเองนะครับ ก็บางคนก็จะมาด้วยลิ่มเลือดอุดตันนะครับ อันนี้ผมก็เจอซึ่งเจอในคนอายุน้อยๆนะครับ ก็ต้องได้รับการรักษาได้พวก ยาพวกละลายลิ่มเลือด แล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาลนานขึ้นนะครับ นอกนั้นอาการตามระบบอื่นๆเนี่ยเราอาจจะพบได้ในเรื่องของไตอาจจะเป็นโรคไตเรื้อรังนะครับ ผิวหนังที่พบบ่อยเนี่ยก็คือผมร่วงนะครับ หลายๆคนที่ติดโควิดเนี่ยจะมีปัญหาผมร่วง พอไปสอบถามมาก็อ๋อผมร่วงเยอะมากเลยนะครับ พวกกระดูกและข้อบางคนก็อาจจะมีการปวดกระดูกปวดข้อนะครับ บางคนเป็นเบาหวานขึ้นใหม่จากการที่ติดเชื้อโควิดนะครับ ไทรอยด์นะครับ ภาวะจิตใจเนี่ยอาจจะพบซึมเศร้ากังวล เป็นโรคจิต หรือว่าบางคนเป็น PTSD เนี่ยมันเป็นภาวะทางจิตใจที่เกิดตามหลังเกิดเหตุรุนแรงในชีวิตเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งไอ้โรค PTSD เนี่ยก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยเจอถ้าใครเกิดทันอาจจะจำตอนสึนามิได้นะครับสึนามิเนี่ยเป็นภัยพิบัติที่รุนแรงเกิดแล้วก็มีผู้เสียชีวิตมากมายเลย อันนั้นเนี่ยคนที่รอดตายจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็จะมีความเครียดแล้วก็จำเหตุการณ์นั้นได้ดีนะครับ ผมเองก็มีคนไข้โควิดที่เขาอายุไม่เยอะครับ อายุ 30 กว่าๆนะครับ ก็เขาก็เป็นโควิดลงปอด แล้วก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ มีต้องนอนคว่ำในการรักษานะครับ แล้วก็มีลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอด ก็ต้องใส่สายระบายลมนะครับ เขานอนโรงพยาบาลอยู่นานมากเกือบ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ไปฟื้นฟูกายภาพจนเขากลับบ้านได้ ผมก็นัดมาติดตามอาการนะครับ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นก็คือตอนที่เขากลับไปเนี่ย เขาก็เล่าให้ผมฟังว่าทุกคืนเขาจะต้องตื่นมาตีหนึ่งนะครับ ตื่นมาตีหนึ่งแล้วเขาร้องไห้ เขาเหมือนกับว่าเขากลับมาอยู่ในโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง แม้จะนอนอยู่ที่บ้านแล้ว เพราะช่วงที่เขานอนเนี่ยมีคนเสียชีวิตข้างๆเขาหลายคนนะครับ เขาเห็นเขากลัวว่าตัวเองจะเสียชีวิตไปด้วยนะครับ ถึงแม้เขาจะหายกลับบ้านได้เนี่ย เขาก็ยังมีความกังวลมาก มันเป็นภาวะ PTSD ที่เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ตอนนี้เขาก็ได้รับการรักษา แล้วก็หลังจากเวลาผ่านไปตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของระบบปัสสาวะและสืบพันธุ์เนี่ย ก็บางคนอาจจะกั้นปัสสาวะไม่ได้ หรือหมดอารมณ์ทางเพศนะครับ อวัยวะเพศไม่แข็งตัว ประจำเดือนมาผิดปกติ ซึ่งเรื่องพวกนี้เกิดได้นะครับ แต่บางที หมออาจจะไม่ได้ถามถึง แล้วก็คนไข้ก็อาจจะอายอะไรเงี้ยครับ ก็เลยไม่ได้เล่าให้ฟัง แต่พวกนี้ก็เกิดได้นะครับ อื่นๆอาจจะมีท้องเสีย น้ำหนักลด ปวดตามตัว แล้วก็โรคประจำตัวที่มีอยู่เนี่ย แย่ลงนะครับ โรคหัวใจหลอดเลือดสมองที่เป็นโรคประจำตัวต่างๆเนี่ยแย่ลงนะครับ การประเมินเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็อาจจะใช้แบบสอบถามก่อน สอบถามเรื่องของอาการเหนื่อย อาการทางด้านความเครียด ทางด้านจิตใจเป็นต้นนะครับ รวมทั้งถ้าเกิดเรามีอาการทางปอด เช่นไอ เสมหะ เหนื่อย เราก็อาจจะมีการเอ็กซเรย์ปอด หรือตรวจสมรรถภาพปอดนะครับ ทางด้านหัวใจเนี่ย เช่นถ้ามีใจสั่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ เราอาจจะมีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรือตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง หรือที่เราเรียกว่า Echocardiogram นะครับ แล้วก็มีถ้าเป็นเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออ่อนแรงเราอาจจะมีการวัดมวลกล้ามเนื้อ คนที่ผมร่วงก็อาจจะมีการตรวจดูเส้นผม มาไปดูกล้องจุลทรรศน์อะไรอย่างเงี้ยครับ ดูรอยโรคว่าเกิดจากอะไรนะครับ พวกนี้ก็เป็นการประเมินที่ถ้าเกิดเรามีอาการพวกนี้ก็อาจจะได้รับการประเมินโดยหมอเจ้าของไข้ของเรานะครับ การรักษาเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นรักษาตามอาการ เช่นบางคนอาจจะมีอาการปวดเมื่อย พวกนี้ก็อาจจะมีให้ยาแก้ปวด ยานวดอะไรได้ รักษาตามอาการปวดหัวเล็กน้อย พวกนี้ก็คือทานยาแก้ปวดหัวได้นะครับ ส่วนการรักษาเฉพาะโรคเนี่ยก็จะไปดูว่าคนนั้นเป็นโรคอะไร ถ้าโรคทางด้านจิตใจบางทีอาจจะต้องพบคุณหมอจิตแพทย์ แล้วก็มีการปรับยาให้ยาคลายกังวลเป็นต้น ถ้าเป็นเกี่ยวกับปอด อย่างบางทีถ้ามีโรคแบบรุนแรง มีภาวะหลอดลมตีบ ก็อาจจะต้องให้ยาขยายหลอดลมนะครับ เรื่องของหัวใจ ถ้ามีหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ อาจจะต้องมีการให้ยาควบคุมการเต้นของหัวใจเป็นต้นนะครับ แล้วก็การป้องกันนะครับ ซึ่งสำคัญมากนะครับ การป้องกันเนี่ยก็คืออย่างเช่นเราฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะครับ ก็คือป้องกันไม่ให้เป็นโรคนะครับ ก็จะได้ไม่เกิดภาวะลองโควิดเกิดขึ้นนะครับ เราก็ควรจะยึดหลักตามประเทศไทย DM HTT ก็คือรักษาระยะห่างนะครับ สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆนะครับ วัดอุณหภูมิตนเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใช้ไทยชนะเวลาไปสถานที่ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการของประเทศไทยเรานะครับ โดยสรุปก็คือในคลิปนี้ผมก็จะพูดว่าลองโควิดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะ ถ้าเรามีการติดเชื้อโควิดเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งในข้อมูลของตัวโอไมครอนเนี่ย เนื่องจากว่ามันเพิ่งมีการระบาดในประเทศไม่นานนะครับ แล้วก็เลยยังติดตามคนไข้ไม่ได้มากว่าเอ๊ะมันจะเกิดยังไงนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็คือจะเกิดในช่วง 1 เดือนหลังการติดเชื้อจนไปถึง 3 เดือนนะครับ แล้วก็อาการที่เกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยก็คืออ่อนเพลียหลงลืมนะครับ นอนไม่หลับพวกนี้เป็นอาการที่พบบ่อยนะครับ เราก็จะมีวิธีการประเมินโดยแพทย์เจ้าของไข้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีอาการอย่างไร เขาก็จะประเมินทางด้านนั้นเป็นหลักนะครับ เราก็มีการรักษาจะเป็นการรักษาตามอาการหรือการรักษาตามอวัยวะที่เรามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ แต่สิ่งพวกนี้เนี่ยมันสำคัญที่สุดก็คือการป้องกันไม่ให้เป็นโรคครับ โรคติดเชื้อเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องป้องกันไม่ให้ติดเชื้อนะครับ แล้วพวกนี้มันจะไม่เกิดขึ้น ถ้าดูสไลด์ของผมก็จะเห็นว่ามันเป็นก่อนหน้านี้มันเป็นเส้นทางเนาะ เหมือนกับว่าเอ๊ะบางคนคิดว่าเราติดโควิดจบแล้วมีภูมิทุกอย่างจบ ไม่ใช่ มันยังมีทางยาวไปอีกไกล เพราะเราอาจจะเกิดลองโควิดเกิดขึ้น แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นรุนแรงอาจจะต้องรักษานานนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยที่สำคัญของโรคติดเชื้อก็คือการป้องกันไม่ให้ติดเชื้อครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเท่านี้ครับ สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ